ก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ หัวตอราชบุรีทีมนะครับ วันนี้ก็มากันหลายคันหลายคนเลยนะครับ ฝุ่นตลบอบอวนกันทั่วป่าบ้านห้วยต้นห้างเลยนะครับ ทางนี้มันเป็นอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะครับเรามาดูเส้นทางของเรานะครับ สุดยอดทุกเส้นทางเลยนะครับ มีทั้งลงห้วยขึ้นเขาขึ้นเนินนะครับ เลาะผ่านป่าไม้ป่าหญ้านะครับ ได้ธรรมชาติ ได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ดูนะครับ คันไหนไม่มาหรือมาไม่ทันเราก็รอกันนะครับ แต่ละคนก็มีความสนุกสนานนะครับ เข้ามาในกลุ่มของเรานะครับ นี่นะครับเป็นจุดพักนะครับ เช็ครถว่ารถครบกันทุกคันหรือเปล่านะครับทริปนี้หายไปห้าคันนะครับ นี่เช็คแล้วเราก็ไปนะครับ ไปต่อกันนะครับ นี่ ก็จะมีรถ ที่มีปัญหานะครับ ทุกทริปไปเลยนะครับ การเตรียมรถ ไม่พร้อมนะครับ ในการเดินทางนะครับ บางทีเราก็อยากสนุกสนานนะครับ เราก็ทำแบบรีบร้อนมานะครับ ก็จะมาเจอปัญหากลางป่าอย่างนี้แหละครับ เราก็ช่วยกันไปถึงฝั่งจนได้ละครับ เจ้าบอมเจอคนดังหนูรักโยมมาถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะครับ คนดังนะครับ
ดีแล้วเราพอพอเคยได้ขี้มา เนี่ย อย่าต้มน้ำร้อน
รถก็มีปัญหาตลอดเส้นทางเลยนะครับ เราก็หยุดช่วยกันไปนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อยู่แก๊งอยู่ทีมเดียวกันแล้วนะครับ เราก็ช่วยเหลือกันนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปกันต่อ นี่นะครับ ขึ้นเนินนะครับ เพื่อจะข้ามไปฝั่งบ้านขานะครับ นี่ชุดแรกๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ว่ามันจะขึ้นได้ไหมครับ เนินปราบเสียนของเรานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นั่นนั่นนั่น ลิบลิบลิวลีเลยนะครับนำแหกมันล้มไปแล้วนะครับหนึ่งขันนะครับนั่นนั่น ว่าแล้วนะครับ มือใหม่จริงๆนะครับ กับเนินนี้นะครับ เป็นยังไงเล่าไม่ไหวก็ลงมาก่อนนะครับ มาเริ่มกันใหม่นะครับนั่นชุดหลังๆก็ตามกันมาเป็นกระบวนเลยนะครับ เรามาดูใครขึ้นได้ก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ได้ก็ถอยลงมานะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เนินนี้มันเนินปราบเสียนนะครับ หรือเนินรับแขกเลยนะครับ นี่ มือใหม่ๆก็อยากลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะเจ้าขนาดไหนนะครับเอามาแล้วนะครับนี่ดำเนินสะดวกลองเลยเป็นไงนะครับไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหล้มลงมาโอ้โหกิ้งลงมาเลยนะครับโอ้โห เป็นไงไม่เจ็บนะครับ ความมันกับความเจ็บมันไปด้วยกันได้เลยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับก็ไม่ใช่ว่ามันต่ำนะครับมันก็สูงพอสมควรเลยนะครับดีนะครับรถมันไม่ตกลงมานะครับ รถมันค้างอยู่กับต้นไม้นะครับ นี่นั่นนั่น ทางมันสูงมันชันนะครับเราก็ขี่ขึ้นไปเล่นกันนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับทีมงานเรามีพี่เลี้ยงคอยสนับสนุนคอยดูแลเลยนะครับ ช่วยกันนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับหรือว่า หลายๆเรื่องนะครับเราต้องช่วยแรงกันนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับเราก็ช่วยกันไปนะครับ นี่นะครับต้องยกรถขึ้นมานะครับช่วยกัน อ่าช่างรัดหินกองแรงหมดอีกแล้วนะครับ มันลื่นนะครับเนินนี้นะครับแล้วก็สูงด้วยนะครับ นี่นะครับคันไหนที่ไปต่อได้เราก็ไปนะครับ คันไหนที่ไปต่อไม่ได้เราก็หันหัวรถกลับลงมาก่อนนะครับตั้งหลักกันใหม่เลยนะครับ คันนั้นไขนะครับเจ้าเติ้ลห้วยต้นห้างนะครับ เจ้าเติ้ลนี่เที่ยวนี้เปลี่ยนรถมาใหม่นะครับแรงกว่าเก่านะครับ นี่นะครับคันไหนไปได้ก็ดันกันขึ้นไปจริงๆไม่มีทางแล้วอ้าวมันแอบล้มอีกแล้วนะครับโอ้โห <laughs> ดูดูมันแอบหนีกล้องไม่ได้แล้วนะครับนี่มันแอบล้มเมื่อกี้นี้นะครับเจ้าตั้นนะครับ นี่นะครับมันไม่ใช่ทางวิ่งหรอกนะครับมันดันทุลังขึ้นกันไปเองนะครับ นี่นะครับ ล้มกันละเนระนาดหมดนะครับมันไม่เจ็บหรอกครับมันมีแต่ดินนะครับบนภูเขานะครับ แต่ถ้าทางข้างล่างมันมีแต่หินนะครับ นี่นะครับลองไม่เจ้าบอมสายเบิร์นนะครับ นี่นะครับ ขาแรงของเนินนี้นะครับพลาดมาหลายหนรอบนี้ไม่พลาดนะครับโอ้โหไปสบายสบายเลยนะครับ เจ้าบอมนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารเมาใสอาหารป่านะครับก่อนถึงเขื่อนห้วยไม่เต็งนะครับ ชอบการขับขี่วิบากมากเลยนะครับเจ้าบอมเนี่ย รอดเลยไหมครับรอดเลยไปได้สบายเลยนะครับ ส่วนเจ้าทิศบ้านน้องลงเลื่อยขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูไหมนะครับว่าเจ้าทิศ น้องลงเลื่อยจะผ่านได้หรือไม่ได้นะครับ ใครไม่ไหวก็ขับกันขึ้น ลายขึ้นทางเดิมไปก่อนนะครับ นี่เรามาดูเจ้าทิศเตรียมตัวแล้วนะครับเจ้าทิศน้องลงเลื่อยนะครับ มันจะแก้มือกับเนินรับแขกของเราดูมันจะไหวไหมครับ เจ้าทิศน้องลงเลื่อยไหวไหมเที่ยวนี้ไหวไหม โอ้โห โซนิกของมันนี่มันแรงจริงๆนะครับถ้าผ่านมือของเจ้าตีน้องแกนะโซนิกจะแรงทุกคันเลยนะครับนั่นนั่นนั่นเห็นไหม นี่นะครับทางดีแล้วก็มีนะครับ กลุ่มที่ไม่อยากขึ้นก็ขึ้นทางเดิมไปนะครับนี่ นี่นะครับนี่เป็นเส้นทางนะครับที่จะข้ามไปสู่อำเภอบ้านขาของเรานะครับ ก็จังหวัดราชบุรีเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับเราขี่สี่อำเภอเลยนะครับอำเภอเมืองด้วยนะครับ แล้วก็อำเภอปากท่อนะครับอำเภอจอมบึงแล้วก็ข้ามไปอำเภอบ้านขานะครับ ก็สนุกสนานกันทุกคนนะครับ เนี่ยไอ้คนถ่ายก็เดินเดินเดินตลอดเลยนะครับเจ้าบอมบอกสบายมากลูกพี่ทริปนี้สบายสบายเลยนะครับเอาคันนั้นก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับก็ช่วยกันทำไม่เป็นไร นี่นะครับบรรยากาศของพวกเรากลางยอดเขานะครับก็เดี๋ยวก็จะข้ามไปฝั่งอำเภอบ้านขาแล้วนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยเราก็มีเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับเอาเจ้าเติ้ลเป็นอะไรอีกแล้วโอ้โหโตนี่คันแรงมันมีปัญหาอีกแล้วนะครับ
เป็นอะไรเติ้ล
รถทุกคันนะครับมันมีปัญหาได้ทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะรถคันไหนก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาร่วมทีมของเรานะครับ
เป็นไร เอ็งเข้าเกียร์ไว้ดิ เข้าเกียร์แล้วก็บีบคลัตช์ปล่อยบีบคลัตช์ปล่อยอ่ะ เข้าเกียร์ไว้
เราก็ช่วยกันดูแลกันไปนะครับให้ถึงฝั่งนะครับ เจ้าเติ้ลนี่มันขับขึ้นแต่ขาลงมันลากลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถมันเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นหม้อน้ำนะครับ
มันยังไม่หลุดใช่ไหมน้ำน้ำแห้งมาน้ำเติมไหม
ท่อเข้าหม้อน้ำมันแตกนะครับมันเกิดจากสาเหตุมันผุมันก่อนนะครับ ก่อนจะข้ามไปอำเภอบ้านคานะครับ เราก็เซลฟี่กันให้ครบทุกคนนะครับ ว่าใครมันรอประกันนะครับ นี่นี่ไอ้คนถ่ายก็อยากจะออกกล้องบ้างนะครับ เดินถ่ายอยู่คนเดียว เอาช่วยกันดูหน่อยนะครับ ว่าใครนะมันรอประกันนะครับ หัวต่อราชบุรีทีมนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ เจ้าบอมนะครับ กระเดิดกระเดิดลากเจ้าเตินบ้านห้วยต้นห้างขึ้นเขาไปแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันฝั่งบ้านขานะครับ
ก็คงต้องรอต่อไปอย่างนี้ เหมือนที่เป็นมา และไม่รู้ว่าจะจบลง เมื่อไหร สิ่งเดียวที่รู้ก็คือวันนี้ ยังรักเธอ